我是一个没有感情的刷钱机器。
โอ้มาจากด้านหลังกา first blood ใส่คุโรก่อนครับ รอบนี้จัดหนักเรียบร้อยฮะ มีมาฆ่าหัวกันซะด้วย สกอร์หนึ่งศูนย์ครับ Secret แล้วก็นิกมานะ Secret ได้ first blood ไปก่อนฮะ เอาเนาะเรียบร้อยผม solo kill ไปครับวีฮาครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ ปั๊ปปี้โผล่มา เจอถมถุยพิษไปแล้วเฟเชอร์คาดไว้ ออกไม่ได้ครับหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมเลือดวีฮาตายโดนฆ่าคืนกลับไปฮะ ด้านลงกลางนี้ถุยพิษอีกแล้ว ละลายเปล่านิชายืนเลนสู้กับทางด้านของไวเปอร์ไม่ไหวฮะ น่าจะหนักอยู่ครับ mid lane ตอนนี้มอฟฟิงโดนกด คุโรจอป่าไปหุบตัวเองหลบไว้ก่อนฮะ มิราเคิลก็แดร็กเกอร์ช่วยไม่ได้ครับ เรียบร้อยคุโรกี้เจอไซครับผม control ใส่เข้าไป แล้วเดนจีเอสก็ตามผมโดนดักหน้ามาจากด้านบัปปี้ครับสกอร์สี่ต่อสองครับ ลงไปครับผม ใส่เลนยามันต่อใส่หนักไปที่ จี เอช จี เอช สอยมาราดเจอปาดมาพอดีครับผมเป๊ะเลยฮะทางด้านใส่ ulti มาพร้อมครับ ราดออฟเนเจอร์ ไมคอนโทรโดนไล่ครับผมตบเลือดทีเดียวอยู่ทำแบบย้อนกลับมาเจอปั๊ปปี้ถ่ายปั๊ปปี้ตายซะงั้นครับ เสียเหลี่ยมมันไปแล้วตอนนี้วางลงต่อครับทางด้าน ไวเปอร์ไซด์เรียบร้อยครับมาทาวแมนวีฮาเดินเกมบ้างครับ สกอร์เป็นห้าต่อสี่ครับนิชากลับมา mid lane เหมือนเดิม เร่งฟาวต่อ จี เอส มาดูดเอาเลเวลหกครับวอรัสพัน หนึ่งทีแล้วยิงแปะไปเซนนิชาแต่นิชาก็รีเลือดได้อยู่ครับ เวฟฟอร์มมาครับผมแล้วก็ tag team ตีใส่เข้าไปอ้าวเสียเวฟฟอร์มไปครับทางด้าน จี เอส ดักเลยครับรู้ว่าจะ เปิดมาขนาดนี้ทางฝั่งนิชา reset ไปแล้วก็ warp กลับฮะส่วนวีฮาตายผมเจอมาทำแมนฆ่าครับ สกอร์เป็นหกต่อสี่ครับเงินเท่ากัน มาดูว่าสเปกเตอร์จะได้เกิดหรือเปล่าสเปราล็อกไว้ที่ จี เอช ครับ tag team ตีไปไอชาร์ดบล็อกไว้ลุมตีนั้นใส่ใส่ถึงมากครับผมเพาเทรดสเตนบรายเจอร์ปาดมายืนหยัดสู้ ตีใส่ไปสเปราล็อกไว้ทางด้านมิราเคิลคูดาวครับผม ตัวของสเปกตรัลเดเกอร์แล้วก็ปามีดยัดต่อที่ใส่ใส่มีเรนดอปกันเวทอีกทีฮะโอ้ โรกี้หุบไว้ที่ยับซอ ฝั่งด้านมิราเคิลนี่ก็ warp กลับไปแล้วฮะ ใส่เลนไปหรือเปล่าฟิชเชอร์ขั้นสองครับตายง่ายๆครับคุโรสเปราจับเราไว้ที่ จี เอช แล้วก็เนเจอร์คอร์ครับผมบอดี้บล็อกไว้ จี เอช โดนอีลูซิออครับเต็มหลังไปดับเบิลคิวนั่นใส่ ไอชาร์ดบล็อกไว้เต็มโปรเดสวอร์มาราโดเจอร์ ไม่ได้ผมยังคูดาวอยู่แล้วเปิดมาฮอนผมฮิวสู้ครับใส่ ตีย้ำต่อวาร์ปกลับได้วาร์ปกลับไม่ได้ผมมีละเข้าฮอนมาพอดีฮะเกือบไปแล้วครับผมสโนว์บอลเปิดไปที่ปั๊มปี้เฟชชิปหลบครับ เดรเกอร์ไปดีมคอยจับล็อกสองไวเปอร์ถมพิษมาเรียบร้อย ปั๊ปปี้ตายเดินเกมฆ่าบ้างครับทีมนิกมา แต่เงินของ Secret ก็ห่างอยู่ สามเค ครับโลดีนี่ไถบ้านรัวครับผมขึ้นมาทาวเวอร์ที่สอง top lane เวฟฟอร์มมาใส่มิราเคิลมิราเคิลตายผมเจอนิชาผมก๊อปปี้สเปกเตอร์แล้ว เดรเกอร์อัดเข้าไป เรียบร้อยสกอร์เป็นเก้าต่อหกครับ ทีบิวชิปไปฮะ ดีมคอยจับล็อกไว้ที่ด้านของวีเวอร์ครับ วีเวอร์โดนซาเวนรอเบรกลิงเลยครับเรียบร้อยฮะคอมโบกัน ไอชาร์ดเปิดมาสเปลสวนไปที่ จี เอส โอบอลบดไปที่ไซ วอร์พันปล่อยก่อนแล้วก็เจอฟิชเชอร์ขั้นไว้ครับ จี เอช เดวิดเพิร์กลงไปที่นิชาผมเวฟฟอร์มลงล่างไปได้ครับ เออเชคเกอร์มันจะด้านข้างมีเอ็กโคสแลมเอ็กโคหยุดไว้แล้วก็เวฟใส่ต่อเก็บคุโรกี้ฟิชเชอร์สองครับยับซอ ทางด้านนิชานี่ขุดโชว์เลยครับผมเทอร์ซี่โชยล ทางฝั่งเจียนยืนแทงเลยแล้วกันครับผมเรียบร้อยไปก่อนครับสโนว์บอลไม่ทันปิดพาสสีไปเรื่อยๆชูชีไล่มาหานันเยบโซยับโซถอยฮะ เวฟฟอร์มเข้ามาหานันเจียนโดนไซเลนแล้วแอดแอปทีฟไซด์ตายไปครับ เรียบร้อยเจดีมคอยจับล็อกไว้ต่อ วาร์ปซ้อนหลังมาแทงได้สวยครับใส่สเปลล็อกไว้ที่วีฮาฟิเชอร์คันไว้ก่อนอีลูซิออฟสไลด์หนีพ้นหรือเปล่าวีฮาไม่รอมาเจอไวดิ้งลิฟของนั่นปั๊มเปมาแบบเดือดแล้วไมโครโทตัดเคอเรียไปสอง วีฮาโดนโบกไหมเนี่ย ฟิเชอร์ไปเวฟฟอร์มมาปิดง่ายๆผมเบอร์เซิร์กตีไปฮะตบทีเดียวอยู่ ยิบเซลเบรกเราจะมาแต่ว่าใส่ ไซเลนเลยครับผมโอ้ ตายนะครับเนี่ย ทันหรือเปล่าทำแลบ ทำแลบได้ทันครับผมไมค์คอนโทรลเกือบตายฮะ จี เอช ว่าไงครับผมดีคอยจับล็อกไว้ไอชาร์ดเปิดมาตายสองตายคู่เปล่าไวเปอร์สไตล์ยัดลงต่ออีกทีครับ ยิดลงต่อยรอบผมใส่เล่นมาทัมแมนซาเวตรอไล่ไปก่อนครับผมแล้วก็ชูชิถอยครับไมค์คอนโทรลดูท่าดาเมจไม่พอโพซิชันไม่ดีครับมิราเคิลก็ไม่ได้ตัดสินใจกดฮอนมาฮะ บุบลงไว้คุโร ไอชาร์ดเปิดมาซาเวตรอครับผมไล่โบกคุโรตายฮะดีมคอยจับล็อกไว้ย้ำต่อ จี เอช ไม่รอดผมสองสปอร์ตหายอย่างว่องฮะ ไล่ตามตอนที่วีฮาสไลด์ถอยไปอีกที นิชาแบบเดือดเลยครับตอนนี้เงิน สามพัน ครับ ล่างนี้ว่าไงฟิชเชอร์ขั้นไปใส่ไมคอน ไมคอนนี่เกือบตายวันนี้ซิลออฟมาฮะ ใส่เลนมาแล้ววางเซที่ตามหลังครับผม ไมคอนโทรชูกุชิ ชูคุชิไปเรื่อยๆ เซนที่ดังอีกครับปั๊ปปี้ และมานาเด้งมาทันไหมอิลูซิออฟไม่ทันครับผม จับตายสเปกเตอร์อีกครั้งครับ สำเปล่าไปไซเลนเบอร์เซิร์กตีซาเวตเราตบติดลาก อแดปทีฟไซยิงมาเรียบร้อยผมมิลเคิลตายครับ เอาละฮะไล่จับตายเรื่อยๆมิลเคิลนอนยาห้าสิบวินาทีครับ เป็นโอกาสสำคัญของนั่นทีม Secret ครับเจาะ tower แล้วก็เจาะบ้านเลยฮะสเปกเตอร์นี่โดนตัดเงินแบบจัดๆครับเมื่อกี้ โดนไซเลนอีกแล้วครับ วีเวอร์และไซเลนย้ำต่อวีเวอร์ไม่ได้เดินครับฝั่งนี้ก็โดนตบครับเรียบร้อยฮะ ไปทีละสองครับทีมนิกมา โผล่มาอินิบิตหนึ่งไวฟิชเชอร์ลงไว้ครับแล้วก็เอ็กโคสแลบ เวฟก็มาเปิดใส่ไมโครโททำแบบย้อนกลับได้หมดส่วนคุโรกี้เจอช็อตกันของนิชาตายเลยฮะ เย็บซอผมมีตัวของไอเทมเฟสครับผมไม่มีเซนที่ครับ โนดีเทคชั่นครับผมทีมนิกมาดีคอยจับล็อกไว้ตบยับไปไมโครโทตายผมเข้าแกร็บไปเลยทีเดียว ฟิชเชอร์ขั้นไว้ใส่นั่นวีเวอร์ครับ ซาเวลรอไปเวฟฟอร์มอัดเข้ามาต่อไมโครโทตายครับผมละลายอย่างไวแล้วด้านของฝั่งวีฮาก็ไม่รอดนะ เรเกอร์เข้าไว้ที่ด้านนิชา นิชาถอยไปก่อนนะ เจอตัวจริงซะด้วยผมเอ็กโคหยุดไว้แล้วก็โทเทม เรียบร้อยฟิชเชอร์ไปแล้ว ส่งวัวให้อีกครับผมหนึ่งตัว ยี่สิบแปดต่อหกครับผมซาเวลรอผมตบติดลากมาคุโรกี้หุบเซฟตัวเองไว้ฮะ แต่ก็ไม่รอดจริงครับ บิยอนก้อนไลท์ครับผมนิชา บัปปี้บูทวาบิงนะฮะ มาเต็มไปหมดครับ และสเปกเตอร์เปิดฮอนมาผมทางด้านของคุโรตายครับสโนว์บอลวอเตอร์พันต่อยไปใส่ด้านเออร์เชเกอร์เอ็กโคใส่เต็มหน้าเลยครับทางด้านวีฮาก็ละลายผมเจอมาทำแมนค่าด้านข้างนี้สเปกเตอร์เหลาๆไว้อยู่ครับ ใส่หนักจัดเต็มไปหรือเปล่าเจนตายแทนผมโดนปั๊ปปี้ครับผมไมโครโทโดนสเปลล็อกไว้ยิงแบบไม่หยุดมีเซนที่ครับผมไฮกราวสองไว้อยู่นั่นเองครับเซนที่เต็มไปหมดเลยฮะของด้านทีม Secret วามีลงมาใส่เบรกพาสซีฟไปยิงฟรีผมเน้นๆปิดพาสซีฟของด้านสเปกเตอร์ นี่ยิงยับยับยิงยับยับผมสเปกเตอร์เดเกอร์ถอยไปก่อนครับปั๊มแหวนเขียวเพิ่มแม็กเลือด สเปกเตอร์เดเกอร์ไปฟิชเชอร์หยุดกันไว้ ปิงมาโทเทมยัดลงต่อผมแล้วก็ไซเลนไปทางด้านโดของฝั่งสเปกเตอร์ปั๊มแหวนเขียวอีกครั้ง อิลูซิออฟผ่านหน้าสเปกเตอร์มานาไม่มีที่จะวาร์ปแล้วก็วาร์ปยัดเลยครับผมเลือดใส่เรียบร้อยผมมีละเข้าตายด้านล่างนี้หมีมะตูมครับผมเหลาบ้านต่อครับแบบไม่หยุดยั้ง หมีมะตูมครับผมเสกลูกหมีมาใหม่กดปั๊มชีสหรือเปล่าปั๊มชีสได้ทันครับผมงานหยาบจัดแต่ว่าก็ละลายเดี๋ยวผมเจอพิษของด้านไวเปอร์แรงจัดเหมือนกันไวเปอร์เปิด บี เค บี ส่วนฮะ เวฟฟอร์มมาผม ก๊อปปี้ทางด้านไวเปอร์ไหนพิษของนายพิษของนายแรงแค่ไหนช็อตการยิงล่วงเลยครับซื้อเกิดมาวีฮาสโนบอลปาดเข้าไปนิชายิงยับผมนิชาจัดหนักไป จี เอช ตายผมแล้วก็ฟิชเชอร์ลงไว้อดับดิไซใส่เข้าไปผมไมคอนโทรลไม่รอดครับ แปลงร่างเป็นไวเปอร์นี่ครับพิษของนายพิษของนายรับไปซะพิษของนายรับไปซะแล้ว จี จี ผมคุโรกี้ครับ จบเกมไปผมทีมนิกมาพ่ายครับทางด้านทีม Secret ไปหนึ่งต่อสองเกม ทีม Secret ได้ไปต่อในรอบชิงสายล่างรอเจอผู้แพ้ระหว่างอาเลียนกับเวอร์เดนโปโปรดิจี หนักหน่วงเลยครับทีม Secret ครับสี่สิบต่อเจ็ดครับผม ฆ่าไม่หยุดยั้งครับ ในทุกๆเลน ศูนย์ สิบ ศูนย์ สิบเอ็ดครับคู่โรกี้ จี เอช ตกรอบแล้วทีมนิกมาครับผม เกมแรกแพ้ไปเกมสองชนะเกมสามแพ้นะฮะ นิชานี่คือต้นเกมโดนกดทีเดียวเท่านั้นแหละครับแต่ว่ามีปักกับท่านเออร์เชเกอร์มาช่วยแกงฮะดึงโมเมนตัมกันสักหน่อยครับผม แล้วก็ ต้องบอกได้เลยว่าโรดูอิดกับเนเจอร์เพนนี่คือ free farm นะ free farm แล้วก็ยืนเลนได้แข็งมากครับ
พิษของนายไงล่ะดับเบิ้ลยูสามสิบสาม